ดวงดีดวงร้ายคนเกิดวันอังคารตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 7 ธันวาคม 2568 สัปดาห์นี้มีเกณฑ์จะได้จับงานใหญ่งานสำคัญนะครับ หรืออาจจะได้เกี่ยวข้องกับพวกของหรูของแพงอะไรพวกนี้ก็ได้นะ ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆช่วงหนึ่งเหมือนกันนะครับ มีเกณฑ์จะขยับขยายเติบโตมากขึ้น ผลงานก็โดดเด่นเป็นที่ยอมรับอาจจะมีลูกค้ารายใหม่ๆเข้ามาด้วยก็ได้นะครับ หรือมีคนมาต่อแถวเข้าคิวรอใช้บริการถ้าคุณมีการค้าการขายหรือทำกิจการอะไรก็ตามนะครับ รวมไปถึงอาจจะต้องเดินทางไกลนะครับ เป็นช่วงที่อาจจะอยู่ไม่ค่อยติดที่นะ แต่ก็มีความสำเร็จรออยู่นะ ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆ แล้วก็อาจจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้น มีงานมงคลอะไรบางอย่างก็ได้นะครับ ใครที่ทำงานพวกเกี่ยวข้องกับการจัดงานจัดอีเวนต์ต่างๆ นี่ก็ถือว่าน่าจะดีนะครับ มีโอกาสขยับขยายกิจการให้ใหญ่โตมากขึ้นยิ่งขึ้นด้วย เป็นช่วงที่มีเกณฑ์จะลงทุนอะไรบางอย่างนะครับ แต่ต้องคิดให้ดีๆ รอบคอบหน่อยนะครับ ถ้าคุณลงทุนในสิ่งที่คุณมีความรู้ คุณมีความเข้าใจก็โอเค แต่ถ้าไม่แน่ใจต้องไปพึ่งคนอื่นนี่อย่าดีกว่านะครับ อาจจะทำให้คุณเครียดคุณกังวลเปล่าๆนะ เป็นช่วงที่ยังไงการเงินน่าจะโอเคซึ่งมาจากการทำงานนี่แหละ แต่ว่าเวลาใช้เงินก็อย่าใช้ฟุ่มเฟือย อย่าเป็นสายเปย์มากจนเกินไปนะ ลูกน้องบริวารดีนะครับ เข้มแข็งมากๆถ้าคุณมีนะครับ เป็นช่วงที่อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคุณด้วยก็ได้นะ ช่วงนี้เรื่องของความรักก็เป็นช่วงที่ดีนะ ยิ่งใกล้ชิดกันเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับนะคู่ของคุณอาจจะมัวแต่หาเงินหาทองนะหรือกำลังวางแผนที่จะขยับขยายเติบโตนะครับ ก็เตือนกันหน่อยแล้วกันนะอย่าโลภนะครับนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะดีกว่า แล้วก็หาเวลาอยู่ร่วมกันจะรู้สึกดีมากๆ ส่วนเรื่องของสุขภาพก็ระวังความเครียดนิดหนึ่งอาจจะเครียดจากการทำงานนี่แหละนะหรือเรื่องของการ วางแผนการลงทุนอะไรต่างๆนะระวังเจ็บศีรษะนะแล้วก็โดยภาพรวมถือว่าแข็งแรงดีนะครับ